นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย สวัสดีเพื่อนสัตมิกนะครับ ขอเจริญพรญาติโยมผู้ให้ในการปฏิบัติทุกท่าน วันนี้ก็เป็นคืนวันที่ สี่ วันที่สี่แต่จริงๆพรุ่งนี้ก็จะอีกคืนเดียวนะ เวลาใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ระหว่างนี้ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติ มีความสงสัย มีความไม่เข้าใจมุมไหน เรื่องอะไรที่ข้องใจอยู่นะครับ ก็นิมนต์สอบถามพูดคุยกันได้ การปฏิบัติวิปัสสนานี่ก็เป็นสิ่งที่ จะว่าไปจะว่ายาก ก็ไม่เชิง จะว่าง่ายก็ไม่ใช่นะครับ ขึ้นอยู่กับความเข้าใจนะครับ ไม่ได้เน้นความสงบนะครับแต่เน้นความรู้ ถูกเข้าใจถูกนะครับก็คือเรื่องของต้องมีโยนิโสมนสิการ ต่ออารมณ์ ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการยืนการเดินการนั่งการนอนนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้ อิริยาบถในการทำกิจต่างๆ ที่เราเรียนมานะครับที่เราได้ยินมานะครับการทำกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถใดก็ตาม นะที่เรารู้มานะครับเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องของ ความจำเป็นนะครับไม่ใช่เรื่องความอยาก หรือไม่ใช่เรื่องของกิจวัตรนะ ก็คือเรื่องความจริงนะที่มันแสดงอยู่นะครับที่เราพูดกันนะครับนะ เหตุในเกิดที่เกิดขึ้นในการใช้อิริยาบถนะมีการยืนเป็นต้น นั่งเป็นต้นนะครับ มันมีปัจจัยมีเหตุปัจจัยให้เกิดการยืนการเดินการนั่งการนอนอยู่ นะครับไม่ใช่เกิดแต่ความอยากนะ พระอรหันต์ไม่มีความอยากใช่ไหมครับ แต่ท่านต้องเดินไหม ต้องนั่งไหม ทุกอย่างจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับอยากเลยนะครับ แต่มันมีความอยากเกิดขึ้นตอนไหนครับตอนที่เราไม่รู้ ความจำเป็นไม่รู้เหตุนั่นแหละนะครับความอยากก็เลยทำงานนะครับ หรือเวลาเกิดความรู้ ความจำเป็นแล้วนะครับ ในเวลาที่เราทำ เราก็ทิ้งสำรวมมุ่งไป ถึงจุดที่กำลังทำนะความอยากก็เข้างานเข้าเข้าใช้สอยเข้าเข้ามาครอบงำจิตใจได้เหมือนกัน เพราะนั้นผู้ปฏิบัติผู้ศึกษาเนี่ย จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ไว้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่ารู้แล้วเนี่ยจะต้องไปห้าม จิตใจที่มันจะมุ่งไปไปห้ามไม่ให้คิดบ้างไม่ห้ามไม่ให้ฟุ้งบ้าง ไปห้ามไม่ให้เกิดความยินดียินร้ายบ้างอันนี้ไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าเรารู้ แล้วก็เรียนไว้ว่าไอ้สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะมันเป็นอะไร นะครับเมื่อรู้ว่าเข้าใจแล้วว่ามันก็เป็นนามธรรมประเภทหนึ่ง หรือว่าเป็นความทุกข์ประเภทหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องอาศัยปัจจัยในการ ใช้อิริยาบถนะแล้วก็เกิดความอยากบ้างอะไรบ้างเนี่ยให้มองเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าอารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นไม่พ้นจากรูปจากนามเลยนะครับ เมื่อรู้ตามความเป็นจริงแบบนี้ว่าเป็น สภาวะของรูปของนามนะครับเราก็สามารถจะวางใจเบาใจกับสิ่งนั้นได้นะครับเช่นบางคนไม่ชอบฟุ้งนะครับ นะไม่ชอบฟุ้งจริงๆมันก็มีธรรมะที่ตรงกันข้ามกับฟุ้งเหมือนกัน นะถ้าเมื่อไม่ชอบฟุ้งแล้วชอบอะไรครับ ก็ต้องชอบความสงบใช่ไหม
ส่วนใหญ่
เออส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ เออแต่เราไม่รู้เราไปเราไปไปเล็งตรงฟุ้งไม่ดีฟุ้งไม่ดีนะครับแล้วอะไรดีล่ะ นะครับต้องมีสิ่งที่ดีมาแทนนั่นแหละนะครับ แต่เราไม่เห็นไงว่าไอ้สิ่งที่มันคิดว่าดีคิดว่าดีจริงๆมันพ้นจากนามจากรูปไหมครับ ก็ไม่พ้นหรอกนะครับนะไอ้ความสงบก็คืออะไรล่ะ ก็คือสภาวะของนามธรรมประเภทหนึ่งนะครับอาจจะมีสมาธิอยู่ก็ได้หรืออยู่ความไม่รู้ก็ได้นะครับแล้วก็ยินดีความไม่รู้หรือยินดีในสมาธินั่นแหละ นะเพราะตัวสมาธิจริงก็ไม่ตั้งอยู่นะครับมีความแปรปรวนมีความเกิดขึ้นดับไปเหมือนกัน แต่เพราะความไม่มีปัญญาไปรู้เห็นนะตามความเป็นจริงนั่นแหละนะครับมันก็เลยไปยึดเอาสิ่งนั้นนะว่าเป็นของดีเป็นของประเสริฐขึ้นมานะครับเวลาเกิดธรรมะที่เป็นตรงกันข้ามขึ้นมาก็เลยไม่ชอบนะครับ นะเพราะว่าไอ้โลภะที่มันเกิดขึ้นมีโทสะ ไอ้โทสะที่เกิดขึ้นมีโลภะเป็นปัจจัยนะครับ มันต้องมีความชอบอะไรสักอย่างเวลาสิ่งที่มันตรงกันข้ามเกิดขึ้นก็มีไม่ชอบนะครับนะเพราะฉะนั้นบุคคลทั้งหลายที่ไม่เข้าใจนะก็เลยเกิดความยินดียินร้ายขึ้นนะครับและจะทำลายยังไงความยินดียินร้ายนะครับ ก็รู้ตามความเป็นจริงนั่นแหละนะครับว่าเป็นสภาวะของนามบ้างของรูปบ้าง รู้ว่าเป็นนามฟุ้งบ้างรู้เป็นนามคิดบ้างนะครับเมื่อรู้ในฐานะที่เรารู้ในฐานะที่เป็น ปริยัติมาแล้วนะครับ เวลาที่ปฏิบัติเหมือนกันครับเวลาอารมณ์นี้เกิดขึ้นเรายังไม่สามารถ ที่จะไปรู้ว่านี้คือนามฟุ้งได้แต่เราก็เรียนไว้แล้วนะครับอาจจะมีบัญญัติขึ้นมาบ้างก็ได้โอ้นี่นามฟุ้งนะ เพื่อให้จิตใจเบาเวลาสติ จะได้ไม่ไปเบรกฟุ้ง จะได้ไม่ไปห้ามไม่ให้ฟุ้งนะครับพอรู้เป็นนามแล้วจะเป็นอะไรก็จบนะครับแล้วเราก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัวใหม่ขณะนั้นนั่งอยู่ก็หันมารู้รูปนั่ง ขณะนั้นเดินอยู่ก็กลับมารู้รูปเดินอย่างเงี้ยจิตใจเนี่ยหัดแบบเนี้ยนะครับ เราไม่ได้ไปห้ามนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างของพี่ท่านหนึ่งที่ที่คุยกันเมื่อกี้นะครับบางทีก็ไปเบรกนะ เบรกความคิดนะ คิดไปทางไม่ดีก็เบรกถ้าคิดทางดีอาจจะไม่เบรกนะ นะก็เป็นธรรมดาจิตใจนะครับพอเรายังมีความยินดียินร้ายในอารมณ์อยู่นะครับมันก็มีความชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะครับแต่ถ้าเรามองไปเรื่องปกตินะครับ ตอนที่เราคิดไปเนี่ยเราไม่รู้ใช่ไหม แต่ตอนรู้ขึ้นมาว่าในรู้คิดคิดแล้วเนี่ยจะไปเบรกทำไมนี่เมื่อรู้แล้วใช่ไหมครับ เนี่ยบางทีจิตมันเร็วนะพอรู้แล้วว่าคิดไปไม่ต้องไปเบรกมันหรอกนะครับพอรู้ขึ้นมาก็มีสติอยู่กับตรงนี้ใหม่ พอรู้ ว่าฟุ้งก็กลับมีสติอยู่นี่ใหม่ รู้ว่าคิดก็มีสติอยู่ตรงนี้ใหม่ไอ้การอยู่ตรงนี้ปุ๊บไอ้ตรงนั้นก็ไม่มีแล้วไงใช่ไหมครับไม่เห็นต้องไปเบรกอะไรเลยนะครับเมื่อก่อนผมก็เป็นนะเบรกเบรกเบรกจนหัวมึนหมดแล้ว <laughs> แน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเบรกไปเบรกมาเอ๊ะเราจะไปเบรกทำไม เจ็บตัวเปล่า มานั่งเฉยๆอ่ะพอฟุ้งไปก็แล้วกันไป กลับเบา นะครับนานๆก็มารู้ทีอ่ะไปนานๆก็มารู้ทีเอออย่างนี้ดีกว่าเนาะพอไปเบรกไปเบรกจนมึนเลยอย่างเงี้ยหรือแน่นหน้าอกเลยอย่างเงี้ยนะครับมันเกิดจากการที่จิตไปเราไปไปบังคับเขา นะครับพอบังคับเขาเนี่ยไอ้ความที่จะรู้ตามความเป็นจริงก็เลยไม่มีนะครับมันมีแต่อัตตาตัวตนมีแต่การเข้าไปจัดแจงตรงนั้นตรงนี้นะครับ มันก็เลยทำให้จิตใจที่รู้อารมณ์ตรงเนี้ย ผิดปกติไปนะครับ เพราะนั้นการรู้สติปัฏฐานเนี่ยมันรู้ความเป็นไปของ รูปนามตามธรรมดานะครับที่ผมยกตัวอย่างในรูปเนี่ยเห็นไหม ถามว่าตรงไหนมีมีความรู้สึกว่าเป็นคนปฏิบัติมั่งเนี่ย นะ มีความรู้สึกตรงไหนที่เป็นคนปฏิบัติมั่ง
ทุกอันเลย
บ่มี
มันมีไม่มี
เป็นการใช้ชีวิตประจำวัน
ไม่มี
<laughs> โดนวางยาซะแล้ว
การใช้ชีวิตประจำวันซื่อ
ที่ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยตรงไหนเป็นคนปฏิบัติมั่งเออแต่ถ้าอย่างอย่างอีแบบนี้ดิไอ้ไปไหนละ
ๆ
ไปไหนแล้วหาไม่เจอ เออ นี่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 ถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเออเดี๋ยวยัง ยังมีแนวแนวบ้างไหม <laughs> ยังมีแนวแนวบ้างนะ ถ้าอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยมันมันเป็นออกแนวอะไรทำขึ้นใช่ไหม สร้างขึ้นใช่ไหม เนี่ยเหมือนเรานั่งพอพอให้ดูรูปนั่งตั้งท่าแล้วไหม อย่างเงี้ยนะครับถ้าความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าใจเราเป็นคนปฏิบัติขึ้นมาแล้วนะครับแต่จริงๆไม่มีหรอกนะครับ คนปฏิบัติไม่มีอ่ะมันมีแต่อะไรมีแต่รูปแต่นามนะเออแต่เพราะความที่เราไม่เข้าใจนะครับมันก็เลย มองเป็น รู้สึกว่าเป็นการปฏิบัติขึ้นมาได้นะครับเนี่ย ทำนี้ขึ้นมาเนี่ยถามว่าได้อะไรครับ ทำนี้ได้ไหมได้อะไร
ในการปฏิบัติ
เออได้เห็นว่ามันมันเท่แล้วมันมันดูดีนะมันแนวทางปฏิบัติมันดูดีอ่ะ ดูโกโก้ดีเดินย่างย่างย่องย่อง <laughs> โก้ดี
นกน้อย
แต่ถามว่าตัวเองตัวเองสบายไหม
ได้บุกวิทย์
ไม่ได้สบายเลยโอ้โหเก่งเก่งเพ่งเพ่งจ้องจ้องมึนด้วยด้วยซ้ำไปนะครับ ผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นนะตอนนั้นจำได้เป็นโยมอ่าไปนั่งอยู่ที่ระเบียงนะครับตอนนั่งก็พยายามเพ่งดูรูปนั่งรูปนั่งรูปนั่ง จนเจ็บเจ็บหน้าอกเลยไอ้คนที่มองครับโอ้ท่าทางสำรวมดีนะที่ไหนหน้าเรานี่แย่แล้วนะ เราเนี่ยแย่แล้วอุ้ยเด่นจะเก่งเจ็บไปหมดเลยนะครับเนี่ยตอนนั้นก็เหมือนเราไม่รู้นะครับเราไม่เข้าใจนะครับทั้งที่ว่าเออจริงๆครูบาอาจารย์ก็บอกแล้วนะ แต่เพราะความที่อยากจะให้เขาเห็นว่าเราปฏิบัติอย่างเงี้ยนะแต่ของพระนี่จริงๆไม่ได้นะครับถ้าเราไปใส่ใจผิดอยากให้โยมเขาเห็นศรัทธาแล้วเราไปเดินยืนนั่งนอนแบบนั้นนะมันก็จะมีโทษได้ในกรณีที่ได้ได้รับปัจจัยสี่มานะครับโดยฐานะที่เราไป สร้างภาพขึ้นมาเพื่อให้เขาศรัทธาอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ มันเป็นอาชีวะที่ไม่บริสุทธิ์ได้ นะครับแต่ถ้าเราเดินยืนนั่งนอนปกติเพียงแต่ว่าเอออยากอยู่กับปัจจุบันอยากอยู่ให้มีสมาธิเยอะๆโดยที่ไม่มุ่งไปทางลาภสักการะอันนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่จะมีเป็นเป็นตัวของตัวเองนะโดยฐานะที่ เวลาตัวเองเป็นอะไรขึ้นมาก็รับผิดชอบเองนะอย่างมึนตึงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่จริงมันไม่มีนะครับต้องใช้ชีวิตแบบธรรมดาแบบเนี้ยนะครับ ยืนธรรมดานั่งธรรมดาเดินธรรมดาผมพยายามเอารูปพวกนี้มาเพื่อเห็นว่า มันเป็นการใช้ชีวิตที่มีอยู่แล้วนะครับที่มีอยู่แล้วแต่เราไม่รู้เหตุเขาเท่านั้นเองนะครับ ไม่รู้เหตุเขาเท่านั้นเองทำไมเขาถึงจะเดินไปเข้าน้ำนะก็มีเหตุนะมันอาจจะปวดท้องปวดอะไรอยู่เนี่ย แต่สังเกตดูนะ นะ วันนี้จะพูดอย่างหนึ่งนะครับให้ ลองศึกษาดูตรงเหตุ นะศึกษาตรงเหตุดูนะครับยาบทเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ก็มีใช่ไหมครับอยู่ตรงไหนก็มียาบทถูกไหม แต่เหตุเนี่ยเราอาจจะไม่เห็น เหตุอะไรเหตุที่เกิดขึ้นเหตุที่เป็นปัจจัยแก่การไปเดิน เหตุที่เป็นปัจจัยการไปเข้าห้องน้ำเหตุที่เป็นปัจจัยการไปซักผ้าแปรงฟันทำอะไรต่างๆนานามันมีอยู่นะครับแต่เราขาดการใส่ใจ ทีนี้ผมมันจะพูดเรื่องการใส่ใจบ้างนะครับ การใส่ใจเหตุหมายถึงอะไรครับ หมายถึงอะไร การใส่ใจเหตุหมายถึงอะไร
การใส่ใจเหตุหมายถึง
เออ อืม อ่ะพูดถึงเหตุกับเหตุคืออะไร
ทุกข์
เออทุกข์เพราะนั้นการใส่ใจเหตุคือการใส่ใจ
ทุกข์
ทุกข์ใส่ใจทุกข์ยังไงที่เรียกว่าใส่ใจทุกข์ เออตรงนี้แหละ
เข้าไปรู้
ที่ผมจะมาคุย
เข้าไปรู้
งงบ่
เข้าไปรู้อาการทุกข์
เข้าไปรู้อาการทุกข์เข้าไปยังไงเข้าไปยังไง
ไม่ใช่เข้าไปค่ะ รู้สึก
<laughs>
รู้สึกรู้ของอาการทุกข์
รู้สึกรู้ของอาการทุกข์อ่ะมามาหนึ่งละยังไงอีกใส่ใจทุกข์คือยังไงต้องการความหลากหลาย ท่านทัตถะว่าไงใส่ใจทุกข์คือ
คือให้ทุกข์ เอ่อมันเสนอมาก่อน
ให้ทุกข์เสนอมาก่อน
ครับ แล้วก็พิจารณาทุกข์ก่อนจึงเปลี่ยนอิริยาบถ
พิจารณาทุกข์อ่ะมาพิจารณาทุกข์นะพอทุกข์เสนอแล้วก็พิจารณาทุกข์ พิจารณาทุกข์ใส่ใจทุกข์อันเดียวกันไหม
พิจารณา
พิจารณาทุกข์นี่ท่านพัฒนาใช้คำว่าพิจารณาทุกข์
บอก บ่คือกัน
บอกคือกันอีกเอาแล้วนะ
พิจารณาทุกข์กับใส่ใจทุกข์
เอาแล้วอ่ะ เออเหมือนกันไหม
บอก
บอกคือยังไง
ไม่ไม่เหมือนสมมติว่า
อ่าแล้วพิจารณาต่างกันยังไงอ่ะ
สมมติว่าเหมือนอะนะ
เหมือน
แต่เมื่อวานนี้พระอาจารย์สอนว่า อ่าถามเรา
เอาไม้ไปใกล้ๆหน่อย
แบบพระอาจารย์บอกว่าเหมือนเมื่อวานนี้ตามเขาหรือว่ารู้
ตามรู้
โดยแม่น
ตามรู้กับรู้ตาม
โดยแม่น
เอาแบบไหน
รู้ตาม
เอารู้ตามนะอ่ะ
มันจะดีกว่า
อ่ะอันนี้พิจารณาทุกข์ มันเป็นการรู้ตามหรือตามรู้
ถ้าตาม
ตามรู้ ตามรู้
ใช่หรือเปล่าหนึ่งคนละเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
เหมือนกัน เหมือนกัน
จริงๆที่ผมพูดเนี่ยจริงๆจะให้ทราบว่าไอ้การ ใส่ใจทุกข์พิจารณาทุกข์เป็นอันเดียวกันแหละ
เหมือนกัน
นะครับเหมือนที่ผมบอกเลยในวันนั้นผมก็ยกตัวอย่างให้ผมดูแล้ว ผมพิจารณากล่อง กับใส่ใจกล่องเหมือนกันไหม
พิจารณาของ
พิจารณากล่องผมก็ดูอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย ผมต้องมีบริกรรมพูดไหมมันอย่างนั้นอย่างนี้ การดูกล่องใส่ใจกล่องอันเดียวกันไหมแบบเดียวกันไหมเนี่ย
ใส่ใจดูแลครับ
เนี่ยใส่ใจ เข้ากันนะครับ แต่ถ้าคนไม่เข้าใจใส่ใจก็เหมือนกับ
ใช่
ใช่ไหมเหมือนใส่เข้าไปอย่างเงี้ย
ใช่
จริงๆแบบเดียวกันเนี่ยพิจารณาของท่านประธานคือเบาแล้วนะ แต่ไอ้เบาตรงนั้นหมายถึงว่าคือต้องรู้ลักษณะของทุกข์ ทุกข์ที่เกิดขึ้นมันลักษณะยังไง เราไปใส่ใจคือใส่ใจลักษณะทุกข์ที่มันเกิดที่มันโชว์ขึ้นมานะครับ พอทุกข์มันโชว์ขึ้นมาเราก็ไปรู้ลักษณะที่มันเกิด หิว ลักษณะเป็นยังไงเราก็ไป พิจารณาลักษณะมัน ภาษานะอันนี้พิจารณาที่ท่านว่าเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นอาจจะพิมีบริการพูดในใจอ๋อมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าอย่างนั้นนี้แสดงว่าใจของเราไม่ได้อยู่กับทุกข์จริงนะครับมีการบริการพูดพูดขึ้นมาหรือว่าพากขึ้นมา
ก็ขาดปัจจุบันอีก
ก็ขาดได้นะครับแต่ว่าไอ้พิจารณาในที่นี้คือ ดู ผมดูลักษณะมันใช่ไหม ผมดูลักษณะของกล่อง เนี่ยมันมีตรงนี้มีตรงนี้ คือผมไม่ต้องพูดนะแต่ว่าภาษาที่ผมสื่อเพื่อจะเห็นว่ามันมันมันพิจารณาลักษณะของมันไม่ใช่มองเฉยๆเนี่ยลักษณะของมัน ผมไม่ต้องมีคำบริกรรมไง อันเนี้ยจะเรียกว่าใส่ใจก็ได้ จะเรียกว่าพิจารณาก็ได้ หรือจะเรียกว่า ดูอยู่ก็ได้ ได้หมดนะครับแต่ให้สังเกตลักษณะของมันเฉยๆว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้เวลามันเกิดขึ้นมาเช่นทุกข์ตุยๆจะเข้าห้องน้ำมันเป็นลักษณะยังไง แล้วเราก็มีสติอยู่กับอาการนั่งแล้วก็มีทุกข์ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วย นะครับและสักพักเขาไม่สามารถจะอยู่ตรงนั้นได้แล้วต้องเข้าห้องน้ำแล้วก็มีสติในการลุกมีสติในการเดินย่างไป แล้วมีสติในการเนี่ยไปนั่งเนี่ยนะครับง่ายๆคือ เหมือนสำรวมในการเดินไปสำรวมในการ เข้าห้องน้ำไปใจก็อยู่กับตัวนะครับอย่าทิ้งไปหาจะนั่งให้เสร็จหรือว่าจะปล่อยให้มันสบายหรือว่าจะปลดทุกข์ปลดอะไรไม่ต้องไปสนใจข้างหน้านะครับสนใจอากัปกิริยาที่เราจะต้องไปใช้นะครับ นั่นแหละจะเป็นการสำรวมไปในตัวเป็นการมีสติไปในตัวเป็นการพิจารณาไปในตัวนะครับมันไม่ใช่รู้แต่ทุกข์อย่างเดียวนะแล้วมันจะมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนที่ผมอุปมาไอ้เนี่ยนะครับ ไอ้เนี่ยนะครับ ถ้าท่านรู้แต่อาการอย่างเดียวใช่ไหม รู้ลักษณะต้องทำอะไรต้องทำอย่างเดียวแต่ถ้าไม่เห็นเหตุ ท่านจะรู้ได้ไหมเขาทำทำไม
ไม่รู้
ไม่ได้นะครับไม่เห็นเหตุไม่รู้ไม่ได้นะครับไม่รู้ไปทำทำไมนะครับแต่ถ้าเรารู้เหตุตรงนี้นะครับ มันก็สามารถจะ เข้าใจได้นะครับว่าที่เขาทำ เขาลุกไปเดินบ้างนั่งบ้างยืนบ้างเนี่ยมันเกิดจากตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเรารู้ตรงนี้ปุ๊บต่อไปมันเกิดอะไรขึ้นเราก็จะรู้เหตุผลตรงนั้นได้มันเหมือนกับถ้ามีหนึ่งก็ต้องมีสองตามมานะครับ แต่บางทีเราไม่เห็นหนึ่งหรอกนะครับ เพราะอะไรบางทีเราไม่ทันนะเดินไปแล้วบ้าง ลุกไปแล้วบ้างอ้าวอยู่ๆเข้าห้องน้ำมาแล้วนะครับหรือนั่งลงไปแล้วบ้างไม่เป็นไรนะครับเมื่อมันไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็รู้ดูตามมันไปนะครับเดี๋ยวมันจะไปไหนนะครับมันก็ไปแก้ทุกข์นั่นแหละ นะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะรู้เหตุเหตุ เหตุตรงนั้นตามมาเองนะครับซึ่งตรงนี้ต้องอาศัยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับผมว่าคนเราในในผู้ปฏิบัติที่ยังใหม่อยู่เนี่ยนะโอกาสที่จะรู้เหตุก่อนก่อนเปลี่ยนเลยน้อยมากนะครับ น้อยมากแล้วก็เป็นเรื่องปกติด้วย นะครับ บุคคลที่จะรู้เหตุคือรู้ก่อนเปลี่ยน นะ รู้ขณะเปลี่ยน รู้ตอนที่เปลี่ยนแล้ว หรือรู้ว่าไม่รู้ อันไหนอันไหนที่เป็นไปได้ง่ายกว่ากัน เกิดได้บ่อยกว่ากัน รู้ว่าไม่รู้ หรือว่ารู้เปลี่ยนไปแล้ว หรือรู้กำลังเปลี่ยนหรือรู้ก่อนเปลี่ยน
รู้ก่อนเปลี่ยน
งงบ่ งงอาจจะเขียนนั่นไหนแล้ววะ นะ รู้ก่อนเปลี่ยน
รู้ความเปลี่ยน
คือรู้เหตุก่อนน่ะ เอาง่ายๆเอาใหม่ดีกว่า รู้รู้รู้ก่อนเปลี่ยนคือรู้เหตุแล้วกันนะแต่จะไม่เหตุนี่
อืม
รู้เหตุก่อนเปลี่ยน รู้ไม่รู้เหตุละแต่รู้ตอนกำลังเปลี่ยน นะ รู้กำลังเปลี่ยน รู้ตอนเปลี่ยนไปแล้ว หรือรู้ว่าไม่รู้
ซ้อนจัง
งงบอก
เปลี่ยนไป
ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเป็นแบบไหนครับ
ตอนเปลี่ยน
หนึ่งสองสามสี่ แบบไหนที่จะเป็นไปได้สำหรับเรามากที่สุด
สาม
รู้ว่าไม่เปลี่ยนแล้ว
มีสาม
อ่ะ
สาม
สามกับสี่ใช่ไหมแม้โอกาสที่จะเป็นสามกับสี่มีง่ายมากเลยใช่ป่ะถามว่าเป็นเรื่องดีไหมเนี่ยที่เรารู้ หรือไม่ดีอ่ะต้องรู้ก่อนเปลี่ยนก่อนถึงจะดี
ดี
รู้ว่าไม่รู้ก็ดี
ส่วนใหญ่อ่ะเนี่ยเราจะรู้ว่าไม่รู้ด้วย รู้ว่าไม่รู้ด้วย มันอีกแบบหนึ่ง ห้า ไม่รู้ ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้
อะไร
ไม่รู้ก็ไม่รู้ ว่าไม่รู้ งงคำศัพท์
บ่ฮู้สิลุกไปเฮ็ดหยัง
เข้าใจความหมายป่ะ
บ่ฮู้ว่าจัก
ไม่รู้ก็ไม่รู้แล้วไม่รู้ด้วย ไม่รู้ตัวเองก็ไม่รู้ว่าไม่รู้เหมือนกัน
บ่ฮู้ว่าจักสิลุกไปเฮ็ด
เหมือนทั่วทั่วไปที่เราเป็นอยู่นั่นน่ะเรารู้ว่าเราไม่รู้มีไหม
มี
มีเยอะแยะไปหมดแหละใช่ไหม
มี
ข้างนอกเนี่ยแหละเป็นเยอะแยะที่สุดเลยคือเราไม่เคยเลยเราไม่รู้หรอกว่ารู้ไม่รู้ว่าไม่รู้อ่ะ จริงไหม
จริง
เออส่วนใหญ่จะเป็นข้อห้าเนี่ยจะเป็นคนข้างนอกที่เขาทำกันอยู่เป็นไม่รู้เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เขารู้ว่าเปลี่ยนทำไมข้างนอกไม่รู้ อ้าวเปลี่ยนมาแล้วมีไหม
เขาไม่สนใจ
คนข้างนอกเขาไม่สนใจเลยนะ อ๋อนี่เปลี่ยนไปแล้วเหรอเนี่ยอ้าวลุกไปแล้วเหรอเนี่ย เดินไปแต่เมื่อไหร่เนี่ยเอาเดินตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยมีไหมคนข้างนอกมีแบบนี้ไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยคนข้างนอกยีบินเนี่ยรู้ไม่รู้ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ก็ไม่รู้เอาเงี้ย ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ เป็นอย่างนี้นะ เออเพราะนั้น โอกาสของเราเนี่ยที่ได้วิเวกเนี่ย รู้ตอนเปลี่ยนกับรู้ว่าไม่รู้อ่ะ ยังดี เพราะบอกแล้วว่าการรู้ว่าไม่รู้เนี่ย การรู้ว่าไม่รู้คือการเริ่มต้น เริ่มต้นคืออะไรคือมีความรู้แล้วไง ใช่ป่ะ มีความรู้แล้วเนี่ยอ้าวมาแล้วเมื่อไหร่ไม่รู้เลย นะครับรู้เมื่อไหร่ไม่รู้เลยแต่อันนี้ก็คือเดินแล้วเออรู้อ้าวมาเดินแต่มาเดินแล้ว อ้าวนั่งแล้วมารู้ว่านั่งแล้วแต่ไม่รู้เหตุนะเหตุที่จะไปนั่งเหตุที่จะไปเดินไม่ทันนะครับไม่ทันส่วนใหญ่เราจะเป็นข้อสามข้อสี่เนี่ยนะครับ
ข้อสี่
ข้อสามข้อสี่เนี่ย
ข้อสี่
อ่าแล้วแต่ได้หมดนะครับได้หมดนะได้หมด ไม่มีปัญหาเลยนะอย่างน้อยคือยังไงก็มีการรู้แหละ นะแต่มันไม่สามารถจะรู้ทันตอนกำลังเปลี่ยนไม่รู้ก่อนเหตุก่อนเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะครับ แต่เราบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ย <coughs> มันเป็นเรื่องของการศึกษาทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้หมายว่าเออจะต้องรู้ไปทั้งหมดเลยไม่ใช่นะครับมันก็ต้องอยู่ที่ปัจจัยนะว่า เราจะจะรู้แบบไหนนะครับที่จะเป็นปัจจัยในการศึกษาตรงนี้เอาหายไปเลย นะ เพราะยังไงก็ตามนะครับ ถึงรู้ หรือไม่รู้ มันก็มีการเปลี่ยนถูกไหม
ได้
เออมันก็มีการเปลี่ยนพูดง่ายๆไอ้ตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวทุกข์ตัวทุกข์มันก็พร้อมที่จะบุคคลรอพิสูจน์อยู่แล้ว เนี่ย รอพิสูจน์อยู่แล้วนะ เขาก็เปลี่ยนของเขาเขาก็เมื่อยของเขาแล้วก็แก้ของเขาแล้วก็เปลี่ยนเขาอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหมสังเกตดูไหม เขาแก้ของเขาอยู่ เราไม่ต้องแก้เขาก็แก้อยู่ ในการปฏิบัติจริงๆในการอยู่วิเวกจริงๆเนี่ย สังเกตดูก็ได้นะถ้าเราจิตใจเป็นกลางจริงๆนะ ถ้าจะถามคำพูดขึ้นมาว่า เราเขา พอเขาทุกข์ แล้วเราเปลี่ยนให้เขา หรือว่าพอเขาทุกข์ แล้วเขาก็เปลี่ยนของเขาแล้วเราไปรู้
เพราะเขาทุกข์แล้วเขาก็เปลี่ยนของเขาแล้วเราไปรู้ค่ะ
เพราะเขาทุกข์
เขาเปลี่ยนเขาเอง
เออจริงๆเนี่ยเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แล้วเราแค่ไปรู้ตามที่เขาเป็นน่ะ กับอีกแบบหนึ่งพอเขาทุกข์ขึ้นมาอ๋อเราต้องเปลี่ยนแก้ทุกข์ อย่างเงี้ยธรรมชาติไหม
ไม่ธรรมชาติ
บ่
<laughs> เห็นไหมจริงๆมันเหมือนไม่ธรรมชาตินะคล้ายๆก็เหมือนธรรมชาติแต่ไม่ธรรมชาติหรอกจริงๆทุกอย่างนะเราไม่ต้องมาเปลี่ยนแก้ทุกข์เขาก็เปลี่ยนแก้ทุกข์ของเขาอยู่ใช่ไหม แต่ใจเรามันเป็น ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นล่ะเพราะเราเป็นผู้ปฏิบัติขึ้นมาไง ใช่ป่ะความรู้สึกเราไม่ผิดปกติคือเราเป็นผู้ปฏิบัติขึ้นมาไงเราก็เลยต้องทำการเปลี่ยนแก้ทุกข์ให้เขา ซึ่งจริงๆในธรรมชาติ ของรูปนามของอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเนี่ย ถ้าเรามองเป็นธรรมดาเหมือนเรามองคนอื่นจริงๆในรูปนั่งนอนยืนเดินที่มีอยู่ของเรานี่แหละ นะ มันมีการเปลี่ยนอิริยาบถไปตามปกติอยู่แล้วนะเพียงแต่ตอนนั้นมันไม่มีสติ ตอนนั้นมันไม่รู้เท่านั้นเองนะใจเราก็เพียงหัดความรู้สึกให้ใจมารู้ในอาการนั่งนอนยืนเดินที่มีอยู่แล้วที่สำคัญก็เป็นเรานั่งนอนนอนยืนเดินเดินแบบนั้นแหละ นะเมื่อสำรวมมีสติมีทุกข์ที่มันเกิดขึ้นก็เห็นได้เหมือนที่ท่านพระทัตบอกว่ามันทุกข์มาเสนอขึ้นมาแล้วก็ใจก็ไปรู้ไปรู้คือไปสังเกตไปพิจารณาตรงนั้นแหละ นะเมื่อใจเราคุ้นเคยกับการใส่ใจทุกข์ บางทีจะทันบ้างไม่ทันบ้างไม่เป็นไรนะครับบางทีเพราะว่าจิตใจของเราสติมันไม่มีกำลังเนี่ยนะครับรู้เดียวไปละ รู้เดียวไปละเนี่ยบางทีก็ไม่ทันนะครับไม่ทันคืออ่ะลุกขึ้นไปแล้วอ่ะรู้ตอนนั้นก็รู้ตอนนั้น อ่ะไปรู้ตอนนั่งก็รู้ตอนนั่ง ไปรู้ตอนเดินก็ไปตอนเดิน หรือเดินไปแล้วอ้าวไม่รู้อีกอย่างเงี้ยก็ไปรู้ว่าตอนไหนก็ตอนนั้นแหละนะครับ รู้ว่าไม่รู้ก็ยังดีอ้าวไม่รู้เลยเว้ยเช้าก็ไม่รู้สายก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแต่ก็รู้นะว่าไม่รู้ <laughs> เนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นเพราะว่าถ้าเราไม่มีวิเวกนะไม่มีการได้ยินได้ฟังเนี่ยอารมณ์พวกนี้ความรู้สึกพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามรู้ว่าไม่รู้ก็ตามเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นเลยนะครับไม่มีเกิดขึ้นเลย นะเพราะฉะนั้นอารมณ์ต่างๆที่มันเป็นอยู่เป็นไปอยู่เนี่ยนะครับ เราจะรู้หรือไม่รู้นะเขาก็มีทุกข์แสดงนะเขาก็มีรูปนามเป็นไปอยู่อย่างเงี้ย เพียงแต่ว่าณตอนนี้นะเราก็ทำหน้าที่หัดทำหน้าที่ฝึกจิตใจให้เขาสดคุ้นเคย กับรูปนามกับอิริยาบถรูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนนะครับ เมื่อมีรูปยืนเป็นอารมณ์นะสมมติมีรูปเดินอ่ะสมมติเอารูปเดินก็ได้นะครับ เรามีรูปเดินมีสติอยู่การเดินเดินธรรมดาเนี่ยแล้วก็รู้เดินเข้าไปธรรมดา ดูเดินไม่ใช่เดินดู <laughs> ดูเดินไปธรรมดาเนี่ยเชื่อไหม มันก็จะมีปัจจัย อะไรก็ตามที่เดินไปสักพักมันก็จะมีทุกข์มีน่นมีนี่เกิดขึ้นใช่ไหมครับและใจก็ไปรู้ตามความเป็นจริงตรงนั้นแหละนะครับมันก็สามารถจะเห็น ไปไหนละไปเห็นตามความเป็นจริงในอารมณ์นั้นได้นะครับโดยความที่มันแสดงถึงความทุกข์ขึ้นมานะครับ นะมีปวดบ้างเมื่อยบ้างมีอารมณ์ที่ ที่แสดงถึงความทุกข์บ้างเนี่ยมันอาจจะเมื่อยขาอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นว่าเราเดินไปสักพักหนึ่งเราเดินเดินเดินพักเดินแก้เมื่อยนะครับ อาจจะมีเมื่อยแข้งเมื่อยขาเมื่อยเอวเมื่อยตูตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเขามีสติอยู่กับการเดินจริงๆเนี่ยอยู่กับตัวบ้างฟุ้งไปบ้างรู้บ้างเนี่ยอารมณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยทุกตัวนั้นทุกตัวนี้มันก็จะเห็นได้นะครับแต่ถ้าใจเราไม่ได้ใส่ใจทิ้งใจไปอื่นนะมันก็จะไม่รู้ถึงทุกเกิดก็จะไม่รู้นะครับ เมื่อไม่รู้ขึ้นมาเวลาเปลี่ยนขึ้นมาไปนั่งบ้างหรือไปเดินบ้างเนี่ย ก็ไม่ทัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะเราเรียกว่าคือถ้าไม่รู้รู้ตอนไหนก็ตอนนั้นสมมตินั่งอยู่เราเกิดเมื่อยใช่ไหมครับ หรือเอาง่ายๆนะเหมือนมีเหตุปัจจัยหลายๆปัจจัยนะ บางทีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการนั่งเมื่อยแล้วไปเดินหรอกนะครับอย่างเช่นเราสมมติว่าเราตากผ้าไว้ อยู่ข้างนอกเนี่ย เวลาเวลาเกิดฝนตกขึ้นมาผ้ามันจะเปียกใช่ไหม ถามว่า มันก็ต้องมีเหตุปัจจัยที่ต้องไปเดิน เดินไปตากผ้าไปเก็บผ้าเพราะอะไรถ้าเราไม่ไม่เก็บผ้าเปียกใช่ไหมเอามาใส่ก็เดี๋ยวก็จะมีปัญหาใช่ไหมครับ เราก็มีสติในการเดินไปได้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับทุกข์ปวดเมื่อยนะ เกี่ยวกับทุกข์ที่ต้องไป ไปใช้ในการที่เราจะต้องมีผ้าห่มผ้าใช้สอยถ้ามันเปียกก็ไม่สามารถจะใช้ได้นะครับ เราก็เดินมีสติในการเดินไปได้เราก็รู้เหตุเหมือนกัน นะครับอันนี้เป็นต้นนะ ไม่ใช่หมายว่าเอ๊ะจะเดินไปทำอะไรเนาะไม่มีเหตุไม่มีทุกข์เลยไม่ใช่นะ
ขอการครับพระอาจารย์